สวัสดีครับ พบกับเป็นลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ อัปเดตยามสายๆ ตอนนี้ก็อยู่กับ ดุกดิก น้องก็กินข้าวกินได้เรียบร้อยแล้วครับป้านางเอาให้กิน อารมณ์ดีครับ เมื่อคืนเขาทั้งคืนไม่ได้หลับได้นอนครับ อากาศเริ่มร้อนแล้วครับ เปิดพัดลมให้น้อง ครับ อากาศร้อนแล้วครับ ป้านางนั่งดูกบอยู่ครับ เด็กๆก็กินข้าวแล้ว เสียโดก็กินแล้วครับ บ่ายตัวแล้ว เสียโดก็นอน วันนี้ว่าจะเอาต้นไม้ลงนะครับ ที เอฟ ซี เขาให้มา เดี๋ยวบ่ายๆนิดแดดร่มๆครับ เอฟ ซี น่ารักมากครับ กับน้องอุ๋งอิง ให้ต้นไม้มงคลมาปลูกสวยงามมากๆ น้ำปูครับ บ่าวตูนเปิดไว้ แต่มันฟองอากาศนะครับ ให้ปลาพอน้ำมันเริ่มแห้งแล้วครับ บรรยากาศร่มรื่นกับบ้านน้อง เจ้าหมูอ้วนหลับแล้วครับ กินอิ่มนอนหลับ กลางคืนไม่นอนครับ เสียงกรนแหละครับ วันนี้จังเข้ามาทีมเดียวครับ อ่า แดดเริ่มร้อน อากาศร้อนแล้ว ใช่ๆนะครับ แต่ตรงนี้ดุกดิกนอนในหมู่น้อยนอนใน ลมรื่นครับ อยู่ข้างต้นไม้อยู่ข้างน้ำ สดชื่นครับนอนหลับ สบายอากาศไม่ร้อนเท่าไรครับตรงนี้ คงฟังภาษาใต้กันรู้เรื่องนะครับ ฝาก เอฟ ซี คนใต้ช่วยติดตามด้วยนะครับและ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิง เอฟ ซี เป็ดบ้านแปงหรือคน เอฟ ซี ต่างภาคอื่นนะครับ ฝากติดตามช่องเล็กๆของลุงเดีย คลิปหลังบ้านน้องอุ๋งอิงด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวขอเจอกันคลิปหน้า ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็ ป้านางแม่ครัวแม่บ้านน้องอุ๋งอิงป้าวันแม่ครัวน้องอุ๋งอิง ทองพูนแบ้น้อย ศรีสะเกษสร้างบ้านนายชาแนล ศรีสะเกษสร้างบ้านเป็นพี่ชายที่ใจดีมากๆครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่รัก น้องอุ๋งอิงรักแม่หน่อยนะครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ